แทเดเดมแทเดเดมแทบแทบแทเดมแทมแทเดมตูดีดู ตูดีดูตูตูตูดูตู มาสักทีสิ มาแล้วมาแล้ว kit ใหม่มาแล้วจ้ามาด้วยกัน2 kit ด้วยกันนะคะ ก็คือเดี๋ยวปกติเนี่ยเราจะทำคลิปแยกเนอะเพราะว่า kit แต่ก่อนน่ะ kit อันก่อนๆที่เราทำแยกเนี่ยเพราะว่าเราอื้อหืออื้อหามันมากเลย แต่ kit นี้เราได้มีการไปดูรีวิวรีใจอะไรกันมาแล้ว แล้วเราก็ค่อยมารีวิวค่อยมาอัดคลิปให้คุณผู้ชมดูกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ reaction มันก็จะแตกต่างจากการรีวิว kit ก่อนๆนิดหน่อย kit แรกนะคะที่เขาปล่อยมาวันนี้นะวันที่เวลาไทยอะไรอย่างนี้นะคะ วันที่ 21 เมษายนนะคะ เวลาไทยก็ไม่รู้กี่โมง จะเอาสาระช่องนี้ไม่ค่อยมีให้นะคะ แต่เดี๋ยวจะแปลสิ่งที่เขาเขียนอะไรอย่างเงี้ยมาให้เนาะก็จะมีชื่อ kit แรกคือ Greenhouse Haven Kit นะคะ ชื่อมันก็บอกตรงตัวอยู่แล้วเนอะว่ามันเป็น kit ที่แบบว่าเป็นสวรรค์ของคนรักการทำสวนการเพาะปลูกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีห้องสำหรับการเพาะปลูกต่างๆนะคะ kit ชุดนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยรายการสร้างที่ได้ออกแบบและดีไซน์เนี่ยมาให้เหมาะสมกับการทำเรือนกระจกเลย มีหน้าต่างอันใหม่นะคะที่แบบว่าสร้างสรรค์มากๆเลยสำหรับซิมของคุณเนาะเพื่อให้มาดื่มด่ำกับความรู้สึกแบบว่าเป็นแบบว่าคนที่ชอบอะไรเขียวขจีอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใช้ชีวิตในการทำสวนแบบว่าใช้จินตนาการใช้ชีวิตในการทำสวนของพวกเขาไปนะคะ แล้วก็จะมี signs of life เนาะสัญญาณชีพ สัญญาณชีพจร <laughs> สัญญาณ something สัญญาณแห่งชีวิต แม้แต่ชาวสวนที่เขามีระเบียบเรียบร้อยอะเนาะเขาก็จะต้องมีการเครื่องมือต่างๆ มีกระถางหรือกระถางต้นไม้ถุงมือขวดสเปรย์อะไรต่างๆเนี่ยที่จะทำให้เรือนกระจกของคุณนะคะ ดูเหมือนพื้นที่ที่ซิมจะชอบไปใช้เวลาอยู่ด้วย เราขอรีวิวต่อกันไปเลยนะคะ มันมี pop-up ขึ้นมาพอดีอีก kit หนึ่งก็คือกดอันไหนอะออกลบไปเลย <laughs> อีก kit หนึ่งที่เขาปล่อยมานะคะ ก็จะเป็น basement treasures kit นะคะ ก็เป็น kit ห้องใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยห้องใต้ดินก็ประมาณว่าห้องเก็บของห้องเก่าเก็บ ห้องแห่งความทรงจำ blah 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 ตรงนี้ก็ได้เขียนไว้ว่า just a little dusty ก็คือที่เธอเห็นแค่ฝุ่นในเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ไม่ไม่ไม่แปลตั้งใจแปลหน่อยมิมิตั้งใจทำงานหน่อย <laughs> เพียงแค่ฝุ่นเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณก็จะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะลอดช่องผ่านไป หิว ฉันหิวแล้ว ก็คือจะต้องลอดผ่านห้องใต้ดินไปเพื่อที่จะค้นหาอัญมณีอันมีค่าสัก 2-3 ชิ้น A few gems ก็คืออัญมณีที่มีค่าเนี่ยของฝรั่งเขาก็อาจจะหมายถึงว่าของที่มันมีคุณค่ากับจิตใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งของพวกนั้นมันก็อาจจะดู เก่าเกรอะนิดหน่อย แต่มันเนี่ยนะก็ยังมีประโยชน์แล้วก็มีแบบว่า character อะไรอย่างเงี้ยมีบุคลิกที่มากมายอยู่อะไรอย่างนั้น ต่อไปนะคะก็เป็น precious memories อุ๊ยเจ้าหมีหูขาดเหรอ เดี๋ยวซูมให้ดูน้องหมีหูหายไปไหนลูก มันน่าจะมีตัวนี้ด้วยปะไม่แน่ใจเหมือนกันเหมือนดูมา 2-3 ท่านแล้วนะคะ ที่รีวิวก็มีดูพี่ปักกี้มา แล้วก็ดูของคุณลิวซิมซี่มาที่ดูมาแล้วนะแล้วก็เพราะว่าเราจะพิจารณาการซื้อของเราไงว่าเราควรจะมีดีไหมแต่เดี๋ยวเราก็มีแหละเดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงมีนะคะ precious memories เนี่ยก็คือความทรงจำอันล้ำค่า เพิ่มความทรงจำอันเล็กน้อยอะไรพวกนี้นะไปให้กับของตกแต่งของคุณ สิ่งของต่างๆเหล่านี้มันมีคุณค่าต่อจิตใจของ Sim ของคุณหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่สิ่งที่เขาก็แค่ทำขึ้นมาเท่านั้นเฮ้ยนั่นอาจจะเป็นเก้าอี้เอนหลังตัวโปรดของคุณแม่หรือไม่มันเป็นเขียนอย่างนี้นะไม่ได้ตื่นเต้นอะไร <laughs> หรือว่าของแบบว่า grandparents ของคุณปู่คุณย่าอะไรอย่างนี้ มีทีวีเก่าๆด้วยนะคะ หรือว่าเราจะมาสร้างความทรงจำใหม่กับของเก่าพวกนี้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ เรา <coughs> ทำไมสภาพฉันวันนี้มันเป็นอย่างนี้ <coughs> เราก็พา Sim มาแล้วนะคะ มันจะเป็นการรีวิวที่ดูเลดูรักมากเลยหรือนี่ พา Sim มาแล้วแล้วก็เข้ามาในโหมดบิวก่อนเลยล็อตนี้ละแสงมันฉูดฉาดดี มันจะมีประตูหน้าต่าง แล้วก็วอลเปเปอร์แล้วก็พื้นอันใหม่ด้วยนะ คุณมีพอทราบอยู่นะคะ เพราะว่าทำไมไปดูคนอื่นเขามาแล้วค่ะ แต่เราก็อยากจะทำไงเผื่อบางคนเขาเฮ้ยรอดูแต่ช่องเราอย่างเงี้ย <laughs> มีพวกก็ไม่รู้ แต่ก็จะทำให้นะคะ ยินดีนะคะทำจากใจเลยนะคะ เรามี Better Build By เพราะฉะนั้นเรามาเลือกตรงนี้ได้เลย สิ่งแรกที่เราอยากรีวิวก่อนเลยเนาะก็คือ basement treasure นะคะเขาก็จะมีห้องสำเร็จรูปเนาะมาให้มี 3 สีตรงเนี้ยคุณผู้ชมก็เปลี่ยนสีได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะวางให้ดูสักห้องหนึ่ง วางลงไปแล้วก็คือมือตื้อๆทำไมมันมือตื้อๆมือตื้อๆก็มันห้องใต้ดินนะเนาะจริงๆมันแบบว่า supposed to be in the basement underground อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เนาะเราเอามากางให้ดูเฉยๆว่าของมันพอจะมีอะไรบ้าง ซึ่งก็เห็นแล้วโอ้ยนี่ไง น้องหมี น้องหมีหูหายจริงด้วยหูแตกไปแล้ว เนี่ยบอกแล้วว่าเวลาร้องหูหูหูให้ปิดหูตัวเองไว้น้องหมีลูกของก็จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันให้ดูชิ้นต่อชิ้นกันไปเลยนะคะ ขออนุญาตตีผนังขึ้นมาก่อนเพราะว่าจำได้อยู่ว่ามันมีเนาะพอเราได้ดูคนอื่น การเตรียมตัวของเรา <laughs> มันก็จะไม่เหมือนที่ผ่านมาไหนดูซิว่า wall pattern นี่ไงเขามีเป็นแบบว่า wall pattern อยู่นะคะ ก็คือ wallpaper ตัวใหม่ มันจะดูเหมือนว่าเป็น wallpaper ที่ดูมีความชื้นนะคะ มันก็เลยปูดๆออกมาเนาะเหมือนแบบว่ากระดองหาดทรายดังครืนครืนน้ำกระดองหาดทรายดังครืนครืนก็ wallpaper เป็นประมาณนี้ ซึ่งเราคิดว่าในบ้านที่มี feeling ไม่ใหม่หรืออะไรมาก หรือว่าเป็นบ้าน traditional เป็น legacy challenge อะไรเงี้ยถ้าเราเล่นต่อๆกันมาใน short life span น่าจะได้ใช้แน่นอนกับ wallpaper นี้นะคะ พื้นไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างไม่มี แล้วเราก็จะเข้ามาตรงนี้เนอะกด show all ไปเลยเพราะว่าเราเลือกแพ็คนี้แล้วนะคะ สิ่งแรกที่มาด้วยกันเลยเนี่ยก็คือ the best seat in the house นะคะก็เป็นคือคุณมีอ่ะไปดูคนอื่นเขารีวิวมาแล้วก็เลยอยากรู้ว่าของพวกนี้มัน functional หรือเปล่าเราก็เลยนำซิมนะคะ มาด้วยเอ้าแล้วเราหยิบหลายอย่างทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเก้าอี้ทีละตัวไปเลยเก้าอี้อันนี้เหมือนเก้าอี้คุณปู่อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเออนั่งคนเดียวคุณยายนั่งอยู่คนเดียวไม่แบ่งใครเลย มีรอยขีดข่วนด้วยเนาะของน้องแงวหรือไม่ แล้วก็จะมีโซฟานะคะ ที่สีอย่างนี้ก็ดูโอเคนะก็ดูอบอุ่นหัวใจดีนะ แต่ทีเนี้ยมันจะมีร่องรอยของคราบน้ำหกหรือว่าอะไรบ้าง เพราะว่าเขาจะเน้นเป็นแบบว่าอะไรที่ใช้งานมาแล้วที่มันควรค่าแก่การกักเก็บไว้เอ้ยแต่สีดำมันก็ดูดีว่ะ ซึ่งบอกเลยว่าทำไมคุณมิถึงซื้อ Basement Treasure Kit มาทั้งๆที่ไม่ได้อยากได้เลย ไม่ได้อยากได้จริงๆนะคุณผู้ชมสิ่งที่คุณมีอยากได้เนี่ยดูไปด้วยนะคะบ่นไปด้วย สิ่งที่คุณมีอยากได้จริงๆอ่ะก็คืออันนี้เป็นแค่คอนโซลนะไม่ใช่ทีวีนะเพราะว่าเอาเมาส์ไปคลิกแล้วมันไม่ขึ้นว่าให้ดูได้อะไรเงี้ยคือสิ่งที่คุณมีอยากได้จริงๆจะเป็นโทรศัพท์เพราะว่าตอนนั้นเราสร้างบ้านเซเลอร์มูนนะคุณผู้ชมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีโทรศัพท์ที่มีสายในยุค 90 ที่เขามีกันแต่ kit นี้มันมีให้แล้วเราก็เลยชั่งใจไงว่าโอ้เราจะมีดีมุยแล้วมามุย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 เก้าอี้ขาหักค่ะเออขาหักก็มาค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นต้นไม้จาก The Sim 1เนาะช่องคุณพี่ปักกี้เขาได้ educate คุณ mheeMee มานะ เพราะว่าเราไม่รู้ด้วยตัวเองเลย มันนานมากแล้ว mheeMee จำอะไรไม่ได้เลยพี่กี้จำได้ทุกอย่างเลย เดี๋ยวแท็กพี่กี้ไว้ให้ด้วยดีกว่าพูดถึงบ่อยว่า mention บ่อย เดี๋ยวจะแท็กคลิปที่พี่กี้เขารีวิวนะคะ ถ้าใครอยากได้ความรู้อะไรเงี้ยก็ไปดูกันอีกทีหนึ่งก็ได้ <laughs> แต่ถ้าใครอยากได้ฮู้ฮู้ฮู้ก็เรียนเชิญที่นี่ทำไมวันนี้เราดีจังอ๋อเพราะว่าเรานั่งกินกาแฟอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าคราบฝังแน่นติดนานบนผนังเนาะเป็นแบบว่าเป็นวอลเปเปอร์ฉีกขาดอะไรเงี้ยเราก็เลยเห็นอิฐด้านใน มีเฟรมกรอบรูปที่ดูเก่าๆอ่ะคุณผู้ชมเป็นรูปคุณบ๊อบแพนเค้กเขาอะเนาะแล้วก็มีรูปเด็กเล็กเด็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีรูปครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมีคือแบบว่ามีเบลล่ากอดอย่างเงี้ยกอดอยู่กับแคสซานดราอย่างเงี้ยซึ่งเราแบบว่าเราจะเอารูปเขามาติดไว้ในบ้านทำไมอ่ะมีไม่ได้แบบว่าอยากได้มากแต่ที่เราไปดูคนอื่นรีวิวมา เราชอบตัวนี้มากคุณผู้ชม เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นของวางผนังที่น่าจะได้ใช้ในบ้านหลายๆมันมีบางสิ่ง <laughs> มีซิมมันมีบางอย่างมีอยู่ข้างในใครจะทำใครจะทำทวิภพอะตรึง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  ได้ยิน บางสิ่ง <laughs> ได้ยินบางอย่างทั้งวันไม่ไกลเท่าไรมีแบบแครกด้วยนะนี่มันแตกอยู่อย่างนี้คุณผู้ชมไป ทำ storyline อะไรได้เยอะมากเลยนะคะสำหรับคนที่เป็น storyteller หรือว่าอยากเป็นนักเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับซิมทำเป็นดราม่าต่างๆ คุณมีคิดว่า kit เนี้ยเหมาะมากๆเลย แล้วก็มีน้องหมีหูขาดนะคะ 1 ตัว ต่อไปก็จะเป็น Big Box of Irreplaceably Replaceable Things นะคะ To the left, to the left, everybody go to the back to the left in my front ยายก็เป็นกล่องเก็บของที่มีความชื้นนะคุณผู้ชมแบบว่าเหมือนจริงมากเลยอะรู้สึกว่ากล่องอะไรพวกนี้มันให้ความรู้สึกแบบว่าใส่ไปในบ้านแล้วบ้านจะดูแบบมีคนอยู่มีคนใช้งานมันจริง ๆ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ แล้วก็นี่เลยที่บอกไปว่าอยากได้อ๋อมันวางได้ <laughs> กำลังตกใจอยู่ว่าเก้าอี้ไม่ใช่โทรศัพท์ก็ไปอยู่บนเก้าอี้ได้ไงอ๋อมันวางได้นะคะ ก็จะเป็นโทรศัพท์วางอยู่เหมือนแบบว่าบนปิ่นโตเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเรียกปิ่นโตป่ะ lunch box ใช่ไหมเขาเรียกปิ่นโตใช่ปะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะภาษาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อันนี้คุณมีก็ชอบมากตอนที่แพ็ค kit นี้มันออกมาก็ไม่ได้สนใจนะแต่ว่าเห็นคนอื่นเขารีวิวแล้วมาเป็นแบบว่ากล่องเก็บแผ่นเสียงอะคุณผู้ชม ซึ่งเรา happy มากอะเราอยากเอามาตั้งไว้ข้างๆไอ้เครื่องเล่นวิทยุอะในเกมอะของสักแพ็คนึงอะเราก็จะมีกล่องเกมนะคะ ก็ Growing Together มันมีกล่องเกมใหม่ใช่ปะที่ยังเล่นได้อยู่ อันนี้ก็เหมือนมาแบบว่า add on นะเนาะว่าแบบเออเป็นกล่องเกมเก่าๆ มีถ้วย trophy ต่างๆ ซึ่งอยากจะบอกอะไรรู้ไหม มันมี confident decor ด้วยนะคะ ก็คือการที่ซิมมาวิวสิ่งของอันเนี้ยซิมมานั่งดูมายืนดูอะถ้ากดสั่งมันอะซิมจะได้ mood confidence กลับไปนะคะเนี่ยแล้วก็มีตัว moving ใช่ไหมตัวที่แบบว่าเหมือนจะย้ายอะไรเป็นรถเข็นลากนู่นลากนี่มันก็ดูแบบว่าทรุดโทรมเก่าผุพังแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง detail เขาทำได้ดีนะ MHEEMEE แบบว่าเออเออโอเคเลยนะ แล้วก็จะมีเตียงตัวนี้นะคะ อันเนี้ยจำได้คุณผู้ชมจากซิมหนึ่งจำได้เพราะว่าตอนซิมหนึ่งใครจะไม่มาใช้เตียงสั่นๆตัวนี้ค่ะ <laughs> แล้วดูสิ่งที่เราจำได้ดิ เราจำได้แค่เตียงวู้ฮู้อะคุณผู้ชมมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าล้อเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกการล้อของเกมตัวเองอะไรเงี้ยว่าเอ้ยมันเก่าแล้วนะ แกจะให้ฉันรีเมคมาใช้หรอ ก็เก็บไว้ในห้อง basement สิ อันนี้คุณมีคิดเองนะ เขาไม่ได้คิดอะไรดังนั้นนะ ไม่รู้ The Sim เขาคิดหรือเปล่าแต่มีคิดนะคะ แล้วก็จะมีคราบ อันนี้คราบอยู่ที่ไหนหรอ อยู่ที่พื้นหรอ แต่มองไม่เห็นเลยเนาะเพราะว่าพื้นหญ้าเดี๋ยวจะตีพื้นขึ้นมาให้ดูหน่อยนะคะ เอาเป็นพื้นไม้ base game แบบว่าเก่าๆผุๆพังๆแล้วกันก็ไม่รู้จะเห็นไหมอุ้ยเห็นว่ะนี่มันก็จะเป็นตัวพื้นอันนี้นะคะ ลายมันก็จะแตกต่างกันไป แต่มันก็ดูละเลื่อละเลื่อเนาะอาจจะต้องเป็นแบบว่าพื้นที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นไม่รู้พื้นอะไรแล้วอะที่จะมองเห็นเพราะว่าเอาจริงปะเราอะมันจ้างตาถั่วมัน <laughs> นี่ก็มีอยู่สองหยุมอ๋อนี่ไงนี่ไง เป็นรอยขีดข่วนต่างๆ เออ ตาไม่ก้อยจะดี แล้วก็ซิมเงินหมดแม่เจ้าเหวย เออ เติมเงินให้ซิมก่อนนะคะ <laughs> ที่เราเอาซิมมาเนี่ย เพราะว่าเราอยากจะ play test อะไรบางอย่างนะคะ อย่างเช่นว่าโคมไฟอันเนี้ยคุณผู้ชมคุณมิจะวางมันไว้ไหนดีวะ เออ วางไว้ตรงนี้ก็ได้ คือมันให้ค่า stressful decor นะคะ ก็คือถ้าซิมคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่ใกล้เนี่ย ก็จะมีความรู้สึกเครียดนะ ซึ่งดีอะรู้สึกแบบใจอยากใส่ไว้ทั่วบ้านเลยอะให้ซิมมันเครียด เครียดไปเลย <laughs> ไม่รู้มีใครนิสัยแบบเราบ้าง อันนี้ก็เป็นโคมไฟตั้งพื้นนะคะ ที่ให้ความรู้สึกเครียดกับซิมเหมือนกันนะคะแต่หัวมันก็จะเป็นแบบว่า robot ที่คอหักคอพับนิดนึงเนอะเพราะว่ามันก็เก่าอ่ะมันอยู่ในห้องใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีทีวีที่มันเพิ่มค่าความสนุกด้วย แปลว่ามันก็ต้องดูได้ใช่ปะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวคุณมีเอามาทีวีมาวางไว้ แล้วก็ทีวีก็จะเป็นหน้าจอที่ดูเนี่ยอยากมา test เพราะว่าจอแต่ละอันนะมันไม่เหมือนกันคุณผู้ชมเห็นปะมีจออย่างเงี้ยซึ่งคุณมีอยากรู้ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นภาพอย่างไร เวลาซิมมันดูจริงๆ แล้วก็จะมี shelf นะคะ น่าจะเป็น shelf วางของเป็นเหมือนแบบว่าเออฉันวางหนังสือเก่าๆ แต่อันเนี้ยได้ค่าความสนุกด้วย ก็คิดว่าน่าจะหยิบหนังสือออกมาด้วยได้เนาะเดี๋ยวเราจะเคลียร์ที่ให้หน่อยว่าเออซิมมันสามารถใช้การได้หรือไม่ก็เดี๋ยวจัดที่ให้เขาอย่างนี้นะคะ ชิ้นสุดท้ายที่มากับแพ็คเนี้ยมิจำไม่ได้ว่า มีทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วก็ไม่ได้willing ที่จะนับด้วยเพราะว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรมาเป็น kit อะคุณผู้ชมก็ซื้อมาแค่ประดับบ้านไปอะประดับว่าแบบเออฉันมีนะอะไรเงี้ยเป็นกล่องเก็บนะคะคุณผู้ชมเป็นเหมือนแบบว่า treasure box อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันไม่รู้ว่ามันจะใช้เก็บอะไรจริง ๆ ได้ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน Live Mode เพื่อไป play test กันโซฟาอันเนี้ยนั่งได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าในภาพเนี่ยมันก็บอกมาแต่ทีเนี้ยเราอยากจะดูว่าเออถ้าให้หมีมีเขามานั่งดูทีวีอ่ะภาพในทีวีเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไร มันก็อ๋อมันก็จะมีจอที่ละเลื่อเป็นแบบว่ากลางๆอยู่เหมือนแบบว่าดู เฮ้ยเฮ้ย มันก็อุ้ยอุ้ยคุณผู้ชม มันดูเก่าจัดเลย คือจะบอกว่าที่ซื้อ kit เนี้ยเมื่อกี้พูดไปหรือยังจำไม่ได้ว่ะ เพราะว่าเดี๋ยว generation สีส้มอ่ะของ Not So Berry ได้เล่นแน่นอน แล้วก็จะมีการสร้างหนีซอมบี้บ้านใต้ดินที่คุณผู้ชมขอกันมาเยอะมากๆ คุณมีคิดว่าได้สร้างให้คุณผู้ชมแน่นอนก็เลยซื้อมา แล้วคุณผู้ชมจะบอกว่าอะไรรู้ปะมันมีเสียงแบบว่าจีจีด้วยอ่ะออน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 ไม่รู้คุณผู้ชมได้ยินหรือเปล่า ทีนี้สิ่งที่อยากจะทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ swatch คือเราแค่ซนเฉยๆคุณผู้ชมเราไม่ได้แบบว่าจะทำตัวให้มันแปลกแยกนะ เราแค่อยากรู้เฉยๆนะ เราไม่ได้แบบ <laughs> เราไม่ได้แปลกแยกจากคนอื่นที่เขารีวิวนะ อ๋อ นี่ไง พอสมมติว่าเราเปลี่ยนสีมันก็จะดูไม่ชัดอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูใน gameplay ว่าภาพในทีวีมันจะออกมาเป็นยังไง ฉันนะอยากรู้อะไรอย่างนี้มากเลยอ่ะ <gasps> อุ๊ย มันแบบว่ามันดูเก่าจริงว่ะ มันดูเหมือนจะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วอ่ะ ว้าว happy happy ทีนี้ซิมเราตอนนี้ยังไม่มี mood อารมณ์อะไรเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะให้ซิมเนี่ย ตรงเนี้ยเราต้อง enable emotion aura ก่อนนะ ว่าแบบว่าเปิดออร่าของความเครียดของมัน แล้วลองให้ซิมมันมาดูใกล้ๆ เห็นปะซิมมันจะเครียดขึ้นมาทันทีเลย ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถปิดได้เช่นกัน disable ไป อันนี้ก็เหมือนกัน enable พวกของที่มันให้ mood อะไรพวกเนี้ยคุณผู้ชมสามารถเปิดแล้วก็ปิดได้นะเห็นไหมพอเปิดปุ๊บมันก็จะมี mood confidence ตามที่เขาบอกเลย แล้วก็ตู้อันเนี้ยให้ค่าเป็นตู้หนังสือใช่ที่อยากจะ test ขอบคุณหมีมีที่ test โดยที่ไม่ต้องสั่งมากๆเลย เออนั่งทำภาพปกให้ด้วยวะ <laughs> ขอบคุณมากอ่ะเราไปต่อกันนะคะกับอีก kit หนึ่งเรามาถึงแพ็คอีกอันนึงนะคะชื่อแพ็คอะไรนะ Green อะไรนะ <laughs> Greenhouse Haven นะคะเขาก็จะมีสวอชให้เลือกตรงนี้เนาะในห้อง Pre-made ของเขาเป็น Pre-made room นะคะก็จะมีสีขาวสีแบบว่าออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็สีเขียวเนาะซึ่งคุณมีชอบสีขาวมากเราก็จะขอหยิบยกสีขาวเอามาให้คุณผู้ชมดูกันตรงนี้เลยน่ารักเนาะคุณผู้ชมมันน่ารักอะคือคุณมีอะบอกว่าบอกตรงๆเลยว่าแพ็คเนี้ยคิดว่ายังไงก็คงซื้ออยู่แล้วไม่ช้าก็เร็วแต่ก็ไหนๆก็จะทำรีวิวแล้วก็ซื้อไปเลยเพราะว่าเราอยากได้กระจกของมันนะคะมันเป็นกระจกที่สูงเต็มผนังไปเลยอะคุณผู้ชมเราจะไม่เห็นว่ามันมีผนังอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่อยากได้อีกก็คือประตูเดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละอย่างดีกว่าเนาะเรามาดูไปพร้อมกันดีกว่าแพ็คนี้เขาก็จะมีวอลเปเปอร์นะคะซึ่งเป็นสีเขียวๆแบบเนี้ยคุณผู้ชมคุณมีชอบนะเอาสีเรียบๆอย่างเงี้ยอ้าวอ๋อมันมี <laughs> มันมีเรียบแล้วก็ไม่เรียบด้วยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะวางคู่กันอย่างนี้นะคะเหมือนมันทำมาคู่กันอะเป็นแบบว่าเรียบกับไม่เรียบอ่ะเรียบแล้วก็เป็นแบบว่า paneling ไม้อะไรอย่างนี้จะมีสีเรียบมี paneling ไม้คุณผู้ชมมันทำได้ดีพอสมควรเลยนะคุณมีชอบนะแล้วก็มีสีดำเนาะสีทั้งหมดก็น่าจะมีเท่านี้นะคะในส่วนของพื้นอันนี้คือสิ่งที่คุณมีอยากได้จริงๆเพราะว่ารู้ตัวเลยว่าพื้นอันเนี้ยคือใช้บ่อยแน่คุณผู้ชมบอกเลยว่าได้ใช้แบบบ่อยมากๆแน่เลยเพราะว่ามันสวยมากอ่ะดูสิมันมี texture ด้วยเห็นปะมีความแบบว่าเป็นอิฐแบบเหมือนบ้านเลยอะเหมือนคือแบบว่าคล้ายคลึงกับที่บ้านมากแล้วจันเป็นคนที่รีวิวอะไรไม่เคยเรียงเลยมี 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5โอเคมันก็จะมี5สีนี้นะคะของพื้นเราได้ใช้บ่อยแน่นอนนะไม่ว่าจะส้มอะไรเงี้ยเอาไปใส่ในบ้านเมดิเตอร์เรเนียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วอันนี้ก็อยู่ในบ้านแบบว่า modern โมใจได้ใช้แน่นอนต่อไปนะคะสิ่งที่เราบอกตรงเลยว่าเราจะซื้อแพ็คนี้ด้วยประตู tile เดียวเพราะว่ามันสูงจนสุดอันนี้เลยคุณผู้ชมมันหายากมากเลยนะประตูใน base game หรือว่าประตูในแพ็คอื่นที่เป็น tile เดียวอ่ะใช้ช่องเดียวและสูงและเป็นกระจกแบบนี้สวอชที่เขาให้มานะคะก็จะเป็นสีตามนี้เนาะที่เห็นนะคะแล้วก็เหมือนว่าเขาจะมีมุงลวดมาให้ด้วยนะอันนี้มันเป็นมุงลวดหรือเปล่าอ่ะอันนี้เหมือนจะเป็นกระจกนะคุณผู้ชมเนี่ยมันก็จะมีสีเรียบของไม้ก็สวยนะเนี่ยสีน้ำตาลในนี้ก็สวยมีเขียวที่มีซี่ตารางด้วยนะคะเอาไปเล่นในบ้าน modern โมใจก็ได้สีดำคงได้ใช้อ่ะเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยที่เป็นแบบว่ามุงลวดให้แมวปีนนะคะหรือว่าให้แมลงมันมาติดตามร่องของมุงลวด <laughs> นั่นแหละมันมีมุงลวดด้วยคุณผู้ชมเราเป็นแบบว่าบ้านเมืองร้อนเราก็เอาอันนี้ไปติดในบ้านของเราเนอะแล้วแต่ความมโนเลยแล้วเขาก็จะมีประตู2 tiles มาให้นะคะซึ่ง swatch สีเนี่ยก็คือเหมือนกับประตู tiles เดียวเลยเราสามารถเอาไป DIY อะไรได้อีกเยอะมากๆประตูเนี่ยเขามาถึง2ระดับด้วยกันนะคะระดับที่สูงกว่านี้ก็มีเนาะแต่เราต้องเปลี่ยน ระดับผนังของเราก่อน ประตูมันก็จะแบบว่าสูงสุดใจแบบนี้เลย ซึ่งสวอชเนี่ยก็เป็นสวอชเดียวกันเลยนะคะคุณผู้ชม สวยอะรู้สึกเลยอะรู้สึกได้เลยว่าเดี๋ยวจะต้องมี creator อะไรพวกเนี้ยทำอะไรที่ amazing อะมาให้เราได้แชร์อีกอะแล้วก็จะมีกระจกนะคะเนี่ยถ้าเป็นแบบว่า wallpaper tiles เดียวมันก็จะสูงเท่าสุดใจเลยมีแบบเปิดแล้วก็แบบปิดสีเขียวมันก็ดูนานๆแล้วมันก็ดูสบายตาดีนะมันก็ดูสวยดีนะคือคุณมีอะเป็นมนุษย์ที่แบบว่าไม่ค่อยทำอะไรแบบว่าเป็นไม่ใช่คุณมีไม่ใช่คน green thumb อะคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นจากคอนโด MHEEMEE แล้วนะคะก็นั่นแหละแต่ว่าแพ็คนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าน่าตกแต่งสวนอะไรอย่างเงี้ยหลังบ้านซึ่งมันน่ารักมากเลยอะคุณผู้ชมมันน่ารักจริงหน้าต่างในระดับสูงก็มีนะแต่ว่าระดับสูงนี่ทำไมเขาไม่มีเปิดมาให้หรอถ้าเป็นระดับแบบว่า medium wall อ่ะมันไม่เปิดหน้าต่างให้เราหรอไม่มีว่ะคุณผู้ชมไม่มีเปิดมาให้แต่ว่าสวอชก็คือเหมือนกันหมดเลยนะคะใช่มีแค่2ระดับเนื้อเตี้ยกับระดับกลางด้วยความที่มันเป็น kit อะของมันก็จะน้อยเป็นปกติอยู่แล้วนะคะซึ่งมันทำออกมาเยอะมากก็นั่นแหละ <laughs> แล้วก็ทำไมเราก็ซื้ออันนี้ก็จะเป็นโต๊ะวางของนะคะก็บ่นไปรีวิวไปนะคะเป็นสวอชไม้เนอะเป็นแบบว่าใช้เป็นเนื้อไม้อะไรอย่างเงี้ยสีเขียวมันทำดีว่ะสีเขียวมันทำไมอ้าวแพ็คนี้สรุปมิมิโดนสีเขียวตกต่อไปเนี่ยก็จะเป็น shelf คุณผู้ชมซึ่งคุณมีอ่ะเห็นในห้องตัวอย่างในภาพที่แบบว่าเขาแบบว่ารีวิวมามันน่ารักมากเลยเว้ยเนี่ยเอามาต่อกัน3ชั้นแบบเนี้ยคุณผู้ชมแล้วมันมาตู้มาตีมาตู้สีดำก็คือสวยดำละไม้แบบเนี้ยสีอย่างเงี้ยดู modern โมใจเนาะโอ้ดูสวยเนาะเอาสีนี้ดีกว่าเพราะว่าเราชอบดูสวยต่อไปก็จะเป็นโต๊ะนะคะโต๊ะที่น่าจะใช้อะไรไม่ได้เลยคุณผู้ชมอย่าไปหวังนะว่าอุ้ยโต๊ะนี้เราจะสามารถนั่งเขียนอะไรได้ไหมคะก็ได้แค่วางกล่องนะคะคุณผู้ชมมันก็ไม่ต้องหวังอะไรกับคิดมากนะคะแค่มันมีมูดมีอะไรให้กับของตกแต่งในคิดที่แล้วแล้วก็ดีใจต่อไปก็จะเป็น starter seedling นะคะเป็นน้องน้อยในกระถางแบบนี้เนาะเป็นต้นไม้ก็จะเป็นกระถางน้องน้อยที่มีสีสันแตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยมีอุ้ยน้องเหี่ยวหรอน้องใกล้ตุยแล้วนะมาเดี่ยวไม่พอนะคะน้องติดกลุ่ม <laughs> น้องเขาติดกลุ่มน้องเขาก็เลยมากันเป็น the gang เลยซึ่งสวอชก็เหมือนกันเราก็คิดว่าอุ๊ยอันเนี้ยคิดว่าน่าจะได้ใช้แล้วก็น่าจะได้ DIY อะไรหลายๆอย่างนะสำหรับคนที่ชอบ DIY อย่างเราในหัวมันผุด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 ขึ้นมาเอาไฟมาใส่ไหมเอาดอกไม้อื่นมาปักไหมอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมเล่นกันสนุกสนุกต่อไปที่เราอยากได้ก็คือต้นไม้ต้นนี้เพราะว่ามันดูดีอ่ะมันมีน้องที่ชวัดชแวนออกมาตรงเนี้ยน่ารักค่ะคุณผู้ชมกระถงกระถางอะไรมันก็ดูน่ารักมากดูสีเขียวมินซี่มาตู้มาตีมาตู้ แล้วก็มีตัวที่ห้อยลงมาอันนี้นะคะซึ่งไม่แน่ใจเลยอะว่า base game หรือ Get Together นะที่มันก็มีแนวๆนี้เหมือนกันนะแต่ใน Debug base game ก็น่าจะมีอยู่นะไอ้ต้นไม้ห้อยอะไรเงี้ยก็น่ารักดีก็โอเคดีใจที่ใส่ของซ้ำมาให้นะคะ แต่ไม่มันมาคนละรูปกันพูดไปงานแรกอันนี้ก็เป็นกระถางเปล่าเนาะเนี่ยเป็นน้องที่ยังไม่ได้มีดินอยู่นะคะเรียกกระถางต้นไม้ว่าน้องเขาน้องมาแบบว่าติดกลุ่มละเกะละกะกับกลุ่มที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะอยู่บนนี้ได้ปะซึ่งคุณมีก็มองว่าคุณมีชอบแต่งสวนเดี๋ยวนี้เวลาสร้างอะไรนะจะต้องมี skill gardening อ่ะน่าจะได้ใช้แน่นอนแน่แท้และแน่จริงแล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์พวกนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นแบบว่าสเปรย์ฉีดอะไรอย่างนี้เนาะฉีดมาลงแมลงแล้วก็มีน้องที่กำลังแบบว่าเพาะพันธุ์อยู่ต้องการการเติบโตในภายภาคหน้าแล้วก็จะมีกระถางต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ยังไม่ได้ใส่ดินเนาะแล้วก็มีกระถางที่มาแบบเซตใหญ่แบบกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่กับกลุ่มเล็กแกเพื่อนเยอะฉันเพื่อนน้อยเว้ยแล้วก็จะมี The Gardener's Hall นะคะก็จะเป็นแบบว่าของที่เอ้ยควรจะมีหรือเปล่าสำหรับชาวสวนแล้วก็จะมีถังปุ๋ยตรงนี้เนาะถังที่พรวนดินอยู่กำลังทำแบบว่าปุ๋ยหมีหมีอยู่ <laughs> ปุ๋ยอะไรเดียปุ๋ยเขามีอะไรนะน้ำหมักอะไรอย่างงี้ใช่ปะปุ๋ยหมักตา MHEEMEE sim มันก็น่ารักนะลืมเปลี่ยนสวอชสีให้นะคะไม่เป็นไรดิเดี๋ยวมาเปลี่ยนให้ดูมันก็น่ารักดีนะใช้แต่งบ้านแล้วก็จะมีตัว The Air Cycle The Air Cycler นะคะตัวที่ระบายอากาศเนาะอุ๊ยเหมือนในห้องน้ำที่บ้านเลยอะเวลาแบบว่านั่งพูๆอะมันจะต้องเปิดนะคุณผู้ชมไม่งั้นมันอับไม่ไหวน่ารักว่ะเฮ้ยเอาไปติดในห้องน้ำ <laughs> เอาไปติดในห้องน้ำได้นี่สิ่งนี้คือแบบว่าสิ่งที่รอคอยเลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นหน้าจั่วของหลังคาเนาะมันเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมรอคอยจริงๆนะถ้าใครที่แบบว่าแป๊บนึงนะคุณมีขอสร้างหลังคาให้ตรงนี้ก่อนคือถ้าใครที่เป็นสายสร้างอ่ะคุณน่าจะมีความรู้สึกเดียวกันว่าแบบเฮ้ยอยากได้แบบว่าตัวตกแต่งจั่วหลังคาอะไรอย่างเงี้ยแต่เนื่องจากว่ามันมาความสูงเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองสร้างกันดูนะว่ามันจะออกมาเป็นเรือนกระจกได้ไหมเพราะว่าเอาจริงบ้าจั่วมันดูเตี้ยมากเลยอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยมันดูเตี้ยแค่นี้เองอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหดนะคะหดหลังคาลงมาให้เท่ากับจั่วซึ่งเป็นระดับนี้เนาะเราอาจจะหดอีฟหลังคาขึ้นไปแบบนี้ปะให้มันดูเป็นแบบว่า Greenhouse ปะคุณมีก็ไม่เคยสร้างว่ะไม่มั่นใจอ่ะเดี๋ยวขอแต่งหลังคาก่อนนะคะเพราะว่าอยากรู้มาเอ้ยเขามีหลังคากระจกมาให้ด้วย <laughs> ดีนะว่าลองสร้างอ่ะเกือบพลาดไปแล้วเอ้ยเฮ้ยสวยว่าเดี๋ยวนะถ้าหดอย่างนี้หรือว่าเอาออกมามันจะเอ้ยไม่ดีหลังคากระจกมันก็ต้องหดเข้าไปดิเอาหยิบลูกสองผิดอันอ่ะหดเข้าไปแบบนี้เสร็จปุ๊บเราจะค่อยๆใส่ไอ้ตัวนี้นะคะใส่เขาเรียกว่าอะไรนะตัดขอบให้เขาอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้ยพอดี เฮ้ยตอนซื้อยังไม่ค่อยพีคเท่าตอนที่ได้สร้างแกจริงๆเลยอะ Greenhouse <laughs> ต้องมีในบ้านจริงๆแล้วเฮ้ยฟินมากแม่มันเป็น emotion ที่ unexpected นะคะมาเรามาดูใกล้รีวิวเสร็จแล้วคุณผู้ชมตัวนี้ก็น่ารักเนี่ยเอามาเหมือนแบบว่ากำลังเขาเรียกว่าอะไรนะกำลังเพาะปลูกอยู่ค่ะกำลังอบต้นไม้อยู่นี่น้องกำลังโตแล้วก็อาจจะแบบว่าน้องกำลังโตอยู่ไหนนี่น้องกำลังโตอยู่นี่ใช่ปะน้องกำลังโต มาโดนแสงหน่อยลูก มาโดน UV หน่อยลูก แล้วก็เอาไฟจ่อเข้าไปเลยค่ะ เออ อบไอน้ำให้น้องกำลังโต ซึ่งไฟมันดูแบบว่าน่ารักมาก เป็นไฟที่มีโซ่ตรวนห้อยลงมา แล้วคุณมีก็เห็นเลยอ่ะ เห็นอนาคตเลยว่า The Builder เก่งๆอ่ะจะต้องมา DIY กับไอ้เจ้าไฟตัวนี้แน่นอน เพราะว่ามันสามารถ DIY อะไรได้เยอะมาก สิ่งสุดท้ายนะคะก็คือ Garden Stash Storage Garden Stash Storage Chest ก็มันให้ค่าเป็นกล่องเก็บของ ซึ่งไม่รู้ว่าใน gameplay เนี่ย มันจะเก็บของได้จริง ๆ หรือเปล่านะ ไม่รู้เลยไม่เป็นไรเราเอา Sim มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขามาลอง play test อะไรพวกนี้หน่อยดีกว่า Sim คุณหมีหมีเอ้ย เป็น storage จริงเนี่ย เลื่อนเลื่อนเข้าไปเลื่อนเลื่อนเข้าไปเก็บไม่ได้ อันนี้เก็บไม่ได้ มันอาจจะมีอันอื่นนะที่เก็บได้อะก็เอาของนะคะ ลงไปใส่ในกล่องได้ อุ้ย useful แต่เราไม่ค่อยได้ใช้อะไรเลยเนอะเพราะว่ามันอยู่ในกระเป๋า inventory sim อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็มีค่าได้แค่แบบว่ามาวิวเนอะมาดูว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง นี่ก็เป็นของจาก Greenhouse Haven Kit นะคะ ก็ถ้าใครชอบหรือถูกจริตใครก็ไปจัดได้อะคุณผู้ชมมันก็น่ารักใช่ย่อยเนี่ยแล้วก็ให้ Sim นะคะ มายืนดูอ้าว Sim เราร้อนหรออ่ะเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวตุยค่ะ ตอนรีวิวไม่ดีเลย มันจะเป็นลางร้ายบอกให้รู้ให้ควรจับเออเปลี่ยนชุดเข้าไปหมีหมีวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปมาก ๆ เลยนะคะ ยังไงขอตัวก่อนแล้วนะคะ คลิปก็มีเท่านี้เท่านั้นเลย ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ